จักรเย็บอุตสาหกรรมนะครับ ถ้าของใครนะครับด้ายขาดบ่อยนะครับ เย็บขาดเย็บขาดนะครับ ให้เช็คตรงนี้นะครับผม อันดับแรกนะครับ ดูที่ตรงขอบตรงนี้ครับ ปีกโรตารี่ตรงนี้ครับ ว่าเป็นรอยไหมนะครับ อย่างกรณีนี้นะครับผม อันนี้เย็บนะครับ เย็บขาดเย็บขาดนะครับ เห็นไหมครับ เห็นเป็นเส้นๆไหมครับ นี่ก็คือเป็นรอยเข็มจิ้มนะครับผม เข็มจิ้มเข็มแทงนะครับ ทำให้ตัวขอบตรงนี้นะครับ เป็นรอย พอเป็นรอยแล้วเวลาเราเย็บไปนะครับ ด้ายที่ผ่านช่องตรงนี้นะครับ เขาจะมาสะดุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำให้เข็มด้ายขาดนะครับ ลองเอามือลูบดูนะครับ เราจะรู้ถ้ามีความคมตรงไหนนะครับ ใช้กระดาษทรายนะครับ ละเอียดแบบนี้นะครับ ถูได้เลยนะครับ ถูให้รอยหายไปนะครับผม ผลักหัวขึ้นมานะครับ ผลักหัวนอนลงแบบนี้นะครับ แล้วก็มาเช็คตรงขอบตรงนี้นะครับ นี่ครับ เอามือลูบดูนะครับ ปีกตรงนี้นะครับ เพราะว่าด้ายจะวิ่งผ่านช่วงนี้นะครับ เวลาเราเย็บไปนะครับ ด้ายจะพันวนขึ้นวนลงวนขึ้นวนลงอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าด้ายมาผ่านตรงนี้นะครับ แล้วมีรอยนะครับ เข็มจิ้มหรือว่ารอยสะดุดต่างๆนะครับ ก็จะทำให้ด้ายขาดนะครับผม เห็นไหมครับ เห็นเป็นรอยกันไหมครับนี่รอยตรงขอบนี่ครับ มือลูบดูก็รู้นะครับ เช็คดูนะครับ เนี่ยครับ อันนี้บางทีไม่เห็นใช่ไหมครับ ผมทำให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เป็นรอย ถ้าเป็นรอยแล้วก็เนี่ยสำลีนะครับ เอาลูบ มันก็จะติดดูว่าเป็นรอยนะครับ เราก็ใช้กระดาษทรายนะครับ ถูนะครับ ถูแบบนี้ครับจนรอยหายไปนะครับผม แล้วก็ลองร้อยด้ายแล้วลองเย็บดูนะครับ หายแน่นอนครับผมแบบนี้นะครับ ลองทำดูครับ